สวัสดีครับ วันนี้พามาชมตัว Honda Brio นะครับ คันนี้ใส่เป็นล้อขอบ สิบห้า นิ้วนะครับ จัดสตัดหน้าหลังเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นรถสีดำเดิมๆเลยนะครับ ใส่กับล้อ CE ยี่สิบแปด สีเทากันนะครับ รัดด้วยยาง หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ เดี๋ยวผมให้ดู ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ ล้อไม่ล้นนะครับ ล้นนิดนึงแหละ มันเอาเป็นออฟสามห้ามันล้นนิดนึง คันนี้ลบ camber มานิดนึงแล้วนะครับ สวยมากๆนะ จัด fitment ใส่สตัดแก๊ปนะครับคันนี้ เดี๋ยวผมลองเอานิ้วมือเนี่ยสอดข้างหน้าดูนะครับ ว่าโหลดลงมากี่นิ้ว ระยะมือนิ้วสอดนะครับ สอดไม่ได้นะ ก็ชนอ่ะ ก็ติดแต่ถามว่ายัดได้ไหมก็ได้ แต่มันก็ติดนะครับ นี่คือทรงด้านหน้านะครับ อ่าทรงด้านหน้านะครับ มาดูทรงด้านหลัง อันนี้เป็นทรงด้านหลังนะครับ เดี๋ยวมือสอดที ด้านหลังก็จะ อุ้ย ประมาณเกือบสองนิ้ว ประมาณนิ้วครึ่งนะครับ หนึ่งนิ้วมือกับอีกครึ่งนิ้วนะ ถึงจะเข้าได้นะครับ นี่ข้างหลัง สเปคล้อหลังก็หุบอยู่แล้วครับ สไตล์ออฟสามสิบห้านะครับ เป็นอย่างนี้ โอเค เดี๋ยวผมจะพาไปดูล้อใกล้ๆนะ เดี๋ยวตอนนี้ให้ดูรอบคันก่อนนะครับ แสงมันอาจจะไม่ค่อยสวยนะ มันสว่างเกินไปนะครับ แต่ไม่เป็นไร ให้ดูทรงให้เห็นชัดเจนก่อนนะครับ เดี๋ยวไปดูล้อต่อนะครับ มาต่อกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อ CE ยี่สิบแปด สเปค ขอบ สิบห้า กว้าง เจ็ด ออฟ สามสิบห้า นะครับ เป็นงานไทย Predator นะครับ สีเทากันเงา เป็นสีเทากันเงานะครับ ลองดูใกล้ สีเงาเลยนะ โมเดลสวยมากๆนะครับ ตัวนี้ รัดด้วยยาง Kumho นะครับ เป็นรหัส พี เอส สามหนึ่ง นะครับผม หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ นะครับ Brio แนะนำให้ใส่ หนึ่งเก้าห้า ห้าสิบ จบสุดแล้วนะครับ นี่นะครับ ล้อเป็นสีดำเงานะครับ ยางก็เป็นลายสปอร์ตนะครับ ตัวยางจะมี rim guard ป้องกันขอบล้อให้ด้วยนะครับ ตรงนี้ขอบล้อก็ยังอยู่ด้านในนะครับ ถ้าเราขูดฟุตบาทหรืออะไรมันก็จะป้องกัน safe ให้ดีมากเลยนะครับ ล้อยางชุดนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทนะครับ ล้อยางไทยยาง Kumho นะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะครับ สนใจลองสอบถามได้เลยนะครับ ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ร้านอยู่นนทบุรีนะครับ แถววงเวียนพระรามห้า สนใจสอบถามได้นครทรัพย์ยางยนต์ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ